เอาละครับตอนนี้รถ เทรลเลอร์2ชั้นก็มาเรียบร้อยนะครับตอนนี้สุหลอกเราก็จอดรออยู่หมอบรออยู่นะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะมา เอารถครึ่งเทรลเลอร์นะครับไปหาพี่ตั้มนะครับที่หาดใหญ่นะก็คุยต่อรองราคาเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็จัดให้พี่ตั้มแบบสวยๆนะครับ คูดล้อแม็ก18คันนี้เนี่ยเป็นของคุณนะครับคันนี้ก็เดี๋ยว จะเอาขึ้นเทรลเลอร์2ชั้นไปนะครับตอนนี้พี่ตั้มโอนเต็มมาแล้วนะครับรวมค่าขนส่งด้วยนะครับตอนนี้ผมก็เอามาล้างนะครับกำลังจะเอากลับไปบ้าน นะครับ แล้วก็ล้างเสร็จแล้วก็คืนนี้จะเอาไปส่งนะเพราะว่าพี่เขาจะรับตรงมหาชัย นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปไว้บ้านก่อน ก็ราคาไม่แพงนะครับได้รถติดแก๊สนะฮะแล้วก็ล้อแม็กขอบ18นะ นี่ทรงดีนะ จริงไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ สภาพนี้ราคานี้หาที่ไหนได้ หาที่ไหนได้ นะครับรอแป๊บนึงฮะ คนขับน่าจะเหม่ออยู่นะฮะไอตอนโล่งก็ไม่ไปนะฮะไอตอนจะไปก็ไม่โล่ง นะครับไปไปไปครับไปเลยฮะนี่ฮะนี่พุ่งพุ่งเลย นี่ ไปแล้วฮะสองระบบ ไปครับเดี๋ยวมารอดูตอนส่งกัน เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยก็ รถสไลด์เอ้ยไม่ใช่รถสไลด์รถเทรลเลอร์นะครับโทรตามผมแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะไปขึ้นตรงสาย4นะครับสามารถดักขึ้นได้นะโอเคเลยแหละ นะครับแล้วก็คันนี้นะส่งให้พี่ตั้มนะครับที่หาดใหญ่ นะฮะต่อราคาอะไรคุยถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับก็จบกันนะฮะนี่ นะฮะคันนี้ดีนะคันนี้มีมาตรวัดด้วยนะครับวัดว่าแบบ เร่งเท่าไหร่น้ำมันกินกี่กิโลลิตรประมาณนี้นะฮะนี่นะผมแตะอยู่ประมาณนี้เร่งๆหน่อยก็ อยู่ประมาณ 4.5 6.4 แล้วแต่คันนี้จะกลัวเลยนะฮะมันเติมแก๊สเนี่ย นะฮะแล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะครับไฟหน้าซีนอนนะ แล้วก็เดินทางไกลได้นะผมบอกคันนี้เดินทางไกลได้จริงนะครับเพราะผมก็วันนี้วิ่งซื้ออะไร นะครับ นี่ เดินภายในสวย นะ คือจะมีแค่เบาะคนขับนิดนึงเท่านั้นเองนะคุณผู้ชม ตอนนี้รถพร้อมมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมใส่คอยแปลงไปด้วยนะหลายๆคนไม่รู้ว่าใส่คอย K20 ได้นะครับ ใครซื้อคันนี้ไปผมต้องบอกว่าคุ้มนะฮะช่วงล่างผมก็ทำไปแล้วเปลี่ยนยกปีกเลย ถ้าใครเคยดูคลิปนะ นะฮะเอาละครับเดี๋ยวรอตอนขึ้นรถเทรลเลอร์2ชั้นกันนะครับคันนี้ก็ขอบคุณพี่ตั้มและ ครอบครัวมากนะครับแฟนพี่ตั้มนะตอนแรกก็กังวลนะครับจะโอนตังต้องเยอะ นะครับกังวลนะครับแต่เดี๋ยว ก็ไม่มีหายครับพี่ชาวบ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะฝากเล่มใส่เก๊ไปนะครับ โอเคครับไปกันต่อฮะ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเชฟคูดคันนี้เนี่ย มันวิ่งลื่นเหมือนตัวปี 2015 โฉม 15 ถึง 17 เลยนะ เพราะว่าผมซื้อมาขับไปขายไปเนี่ย2คันแล้ว เครื่องคันนี้อันนี้ผมไม่ได้อวยนะ คือต้องว่าไอ้ตัวอื่นเนี่ยยังจะมีหน่วงๆนะครับซึ่งมันน่าจะเป็น ตามปีมันอะแต่คันนี้ เหยียบเร่งแล้วเนี่ย กำลังเนี่ยมันมาแบบ เหมือนรถตัวใหม่ๆเลยอะนะครับสำหรับคันนี้นะ ต้องบอกอย่างนั้นนะครับมันขนาดนั้นเลยแหละ กำลังมันดีมากนี่ผมอยู่เลนขวานะเดี๋ยวผมจะ kick down ไม่ต้อง kick down แล้วรอบมันได้อยู่ เนี่ยแต่นิดเดียวมันพุ่งมันมาเลย นะครับไม่ต้องถึงขนาด kick down ด้วยเกียร์ที่มันอาจจะด้วยที่ว่าเขาติดออยเกียร์มาแล้วนะครับตัวนี้ นะ ไอตัวคอย K20 เนี่ยก็อาจจะมีผลไม่เท่าไหร่นะครับอาจจะไฟแรงขึ้น นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็แค่เน้น spark แหละครับนะตัวคอย K20 มันก็แค่ทนนะ นะครับตรงนี้ก็แหมกะจะหาที่ขับเร็วสัก120 103ต้องหน่อย โอ้ย รถมันติดฝนมันตกไงเนี่ยฝนมันตกนี่เพิ่งล้างมันแงบเลยเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวรอกันฮะเดี๋ยวรอรถเทรลเลอร์ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรด้วยนะเผื่อว่าคุณผู้ชมนะครับที่จะตัดสินใจซื้อนะครับแล้วก็กังวลเรื่องการวิ่งมารับเนี่ยก็สมัยนี้เทคโนโลยีนะครับหรือว่าช่องทางการรับรถต่างๆเนี่ยมันมีมากมายนะครับถ้าไม่สะดวกจริงๆเนี่ยไม่สะดวกมารับรถนะครับก็มีทางเลือกนะครับให้เราได้เลือกนะครับอย่างที่ผมกำลังจะไปส่งให้กับพี่ตั้มในตอนนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้รถ เทรลเลอร์2ชั้นก็มาเรียบร้อยนะครับตอนนี้สุหลอกเราก็จอดรออยู่หมอบรออยู่นะฮะ นะครับคันนี้ เสียดายก็เสียดายนะครับ เสียดายก็เสียดายนะแต่ว่าเจอเนื้อคู่ครับต้องบอกว่า พี่ตั้มเนื้อคู่จริงนะโทรปลุกแต่เช้าเมื่อเช้าเลยนะฮะแล้วก็ นะครับไล่มนเรียบร้อยครับผมก็ใจอ่อนเลยเดี๋ยวผมขับรถคันนี้ไปนู่นก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็พี่เขาก็จัดรถอยู่นะครับ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้2คันนะครับรวมเราด้วยนะฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว นะครับเดี๋ยวมารอดูนะครับ ไปแล้วครับครูซของเราคันนี้นะฮะต้องบอกว่าพี่เขาจัดเรียงรถใหม่เลยนะฮะเพราะว่าหาดใหญ่เนี่ยมันน่าจะไปปลายทางนะครับเขาก็เอาข้างบนลงนะครับแล้วก็เอาคันนี้ขึ้นนะโอ้โหสวยงามมานะครับนี่ไฟท้ายเบนซ์เป็นไงแล้ว ฝนลงพอดีด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชมตอนเนี้ย เฮ้ยฝีมือว่ะ ดูดิ แก๊ปเลยอ่ะ แล้วก็เรียงเหมือนเกมอ่ะก็เอาข้างในออกหมดเกือบหมดแล้วก็เอานี้เข้าไปนะครับ เอาละครับก็ขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะครับแล้วครอบครัวนะครับวันนี้นะ5725นะครับอย่าลืมนะครับได้ค่าเผื่อได้ค่ารถคืนนะเพราะว่าลูกค้าคนที่ซื้อ มิซูไซโคนไปครับก็ถูก3ตัวตรงไปเรียบร้อยแล้วนะได้ค่ารถคืนนะอ้าวคันนี้เอาตูดขึ้นนะ ตรงไหนจะใช่ ครับอ่ะเดี๋ยวรอดูครับตอนขึ้นเสร็จเนาะเดี๋ยวผมจะอยู่ยาวเลยเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เอารถขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็มีการถ่ายรูปปิดงานนะครับเดี๋ยวผมจะไปเลยแหละเพราะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะกินเอ็มกินอะไรก่อนเนาะ นะครับยิงตรงเลยนะครับก็สำหรับคนที่อยากรู้ราคานะรู้สึกว่าไปสุราษฎร์เนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณ 3,800 หรือ 4,300 ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า รอบนี้ที่ผมไปเนี่ย นครไม่ใช่พูดผิดหาดใหญ่เนี่ย 4,800 บาทนะคุณผู้ชมครับเผื่อใครสนใจอยากจะส่งรถกลับไปให้ที่บ้านพ่อให้พ่อแม่นะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาขับไปนะครับก็ 4,800 บาทนะคุณผู้ชม นะฮะ
เขายังไม่อยู่
โอเคครับคุณผู้ชมครับ
ไปยังไง
ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ลาไปเลยนะคุณผู้ชม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็มีการปิดการขายให้คุณผู้ชมได้เห็นนะโอเคครับขอบคุณครับ